มึงทำอะไรมึงก็ได้สนาแพ้มึงบอก
อ่ะถามใหม่สิสีอะไรคะ
ถามใหม่สิ
Red อ่ะพี่ณิชาถามน้องณิชาที่สีอะไร นี่คืออะไร
What is it?
พ่อเรามึงขึ้นมาสิปิด
ไม่ What is it?
Car Rabbit Rabbit คืออะไรคะ
Pink อันนี้เหรอ What is this?
หายไปแล้วหนึ่งคน
อ่ะถามพี่ณิชาคืนสิลูกถามพี่ณิชาคืนแล้วเอาพี่ณิชาได้แต่หัวปู
หายไปไหนแล้ว
ไปรับพระสมานเข้าไปบ้านดงเมี่ยงบ้านนาขาม
ไปรับจากบ้านนาขามมาบ้านหนองเยี่ยงสักก่อนเราไปจัดหาเอาอยู่บ้านหนองเยี่ยง
ที่ที่เสร็จกับคือไปเลยเท่านั้นอันนี้ที่ว่าเราให้ตอบมันตอบว่าได้อยู่นี่
อ่ะระบายลูกระบาย เดี๋ยวพ่อดูด้วย
คือว่า
สอบเป็นคนหนักปล่อยเขาระบาย
วันคิดเข้ามาจีเขา
ระบายเลยลูกระบายเลยแบบไหนก็ระบายเลยระบาย
แม่เลยจะโทรไปดอก
ก็ได้รับหลวงพ่อเขาก็วางสั่นล่ะ
ล็อกพอดีมือแกมาไปนี่
แต่ก็
ในรายละเอียดบอกมันจะ
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวผมไปส่งที่เก่าแล้ว
เดี๋ยว
จะโทรบ่อยทีอยู่
อันมันบ่ผิดแต่วุ่นวายเขาก็บ่ตกเลยมันวุ่นวาย
ก็เลยว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไอ้ผมไปส่งหรอก
เดี๋ยวนี้ไม่อ่อนมาจะทำเหมือนนี่
เดี๋ยวผมจะไปหาอะไร
ครับ